อีกประมาณครึ่งชั่วโมง ทำแบบนี้ทุกวันอังคาร คำถาม เมื่อทำแบบนี้แล้วคุณลงโลกโซเชียล ให้คนภายนอกเขาเห็นว่าระบบของเรามันเป็นอย่างนี้ คุณเชื่อนะครับ นักธุรกิจอยากทำงานกับมืออาชีพ ไม่มีมนุษย์หน้าไหนอยากทำงานกับมือสมัครเล่น ถ้าต้องการคำว่าสำเร็จ จริงไหมจริงครับ คำถามคือคุณจัด House Meeting เองได้ที่บ้านหรือเปล่า จัดด้วยตัวเองอะ เหตุผลที่จัดไม่ได้เพราะอธิบายสินค้ายังไม่เข้าใจมากพอ อธิบายแผนยังไม่กระจ่างพอ จนทำให้คนที่มาไม่อยากมาอีกต่อไป จริงหรือไม่จริง ส่วนใหญ่ครับ ผมจะบอกหลายทีม โดยเฉพาะทีมลูกขนุน House Meeting แต่เปลี่ยนเป็น House Eating รวมกลุ่มกันกินข้าว อันนั้นไม่เรียกว่า House Meeting มันแลดูไม่เป็นมืออาชีพ โอเค โอเคนะ โอเคนะ เป็น House Meeting เสร็จปุ๊บ OPP วันพุธที่แล้วเห็นไหมคนมาเยอะไหม บรรยากาศดีไหม ดังนั้นคนใหม่คุณอยากได้บรรยากาศแบบนี้ครับ วันอาทิตย์คนเริ่มเยอะ ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นครับ OPP ประจำทุกๆสัปดาห์ ที่สำนักงานใหญ่ ส่วนต่างจังหวัด เมื่อวานนี้เห็นผมบรรยายที่ชุมพรไหม คนเยอะไหม เดือนละครั้ง วันที่31ผมบรรยายต่อที่จังหวัดสตูล คนไม่ต่ำกว่า300คนคิดว่าเยอะหรือไม่เยอะ แสดงว่าวันนี้ OPP จำเป็นกับในทุกๆพื้นที่ในแต่ละจังหวัดและในส่วนกลางใช่หรือไม่ใช่ ไม่ว่าคุณจะทำออนไลน์หรือออฟไลน์ คุณจำเป็นต้องอยู่ในบรรยากาศเสมอ เพราะมันต้องไปคู่กัน จริงหรือไม่จริงครับ ต่อมาครับคอร์ส TDT โค้ชเด่นเป็นคนพูดหนึ่งเป็นคนคนหนึ่งที่พูดแล้วผมเข้าใจมากเลยคือว่าวันนี้ การขายของว่ายากแล้ว การชวนคนนั้นยากกว่า การชวนคนว่ายากแล้ว การพัฒนาคนนั้นยากกว่า แต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการรักษาคนของเราให้อยู่กับเราตลอดกาล การทำธุรกิจเครือข่ายเราต้องการ passive income ใช่หรือไม่ใช่ ใช่หรือไม่ใช่ ผม passive มาตั้งนานแล้ว เหตุผลเพราะผมทำข้อนี้ คอร์ส Train the Trainer หรือ TDT ใครเคยเข้าคอร์สนี้แล้วบ้างยกมือ ดีไหม มีกิจกรรมที่ทำให้เรารักกันใช่หรือไม่ใช่ มีกิจกรรมที่เราทำให้เรารู้สึกดีกับ upline เราจริงหรือไม่จริง มันมีกิจกรรมที่ทำให้เราไม่อยากไปไหนเลย ใช่หรือไม่ใช่ ดังนั้นคนใหม่ที่อยากรักษาทีมไว้ พาคุณและทีมคุณเข้าคอร์ส TDT ในวันที่ 15-16 มีนาคม นะครับ ทุกทีมเลย เพราะว่าถ้าเกิดคุณพาเข้า ผมจะพาคุณไปล่องแพด้วย ผมจัดกิจกรรมล่องแพวันที่ 20-21 เดือนหน้า คอร์ส การล่องแพ มีเงื่อนไขว่าคุณต้องไปคอร์ส TT ก่อน ไหนใครเคยเข้าคอร์ส TT มาบ้างแล้วยกมือ คนที่ยกมือไปคอร์สนี้ได้ไปล่องแพได้ ใครบ้างที่ไม่เคยเข้าคอร์ส TT เลยยกมือ คุณก็ไม่ได้ไปล่องแพ แล้วคุณจะไปล่องแพหรือไม่ไป งั้นคุณก็ไปก่อนแล้วมาเข้าชดเชยภายหลังได้ อ้าวคุณเล็กขา แล้วถ้าเกิดไปล่องแพก่อนแล้วไม่ไป TT คะกูก็ไม่รู้นี่ ไม่เคยเข้าเราไม่ให้ไป แต่ถ้าเกิดไปก่อนแล้วมาชดเชยเข้าภายหลังพอได้ คุณเล็กขาแล้วถ้าเกิดไปล่องแพแล้วไม่ไปคอร์สล่ะคะอ๋อไม่รู้เหมือนกัน หมายความว่ากูก็ไม่รู้นี่หว่าว่ามึงไม่ได้ไปล่องคอร์ส TT อะไรประมาณนี้ นี่คือระบบขององค์กรเรา ไม่เยอะไม่น้อย และไม่น่ารำคาญ อันนี้คือระบบที่สอดคล้องกับคำว่าสำเร็จในการทำธุรกิจเครือข่าย การขายของจนคนเป็นหน้าที่ของ